สวัสดีค่ะวันนี้วันศุกร์นะคะ มาเจอกันอีกรอบนะคะวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการต่อวงจรไฟฟ้าในบ้านนะคะว่าภายในบ้านของเราจะต้องต่อวงจรไฟฟ้าแบบไหนกันบ้างนะคะ มีคลิปเหมือนเดิมนะคะ และพอทำดูคลิปเสร็จนักเรียนก็ทำกิจกรรมรู้หรือยังนะคะลงในสมุดเหมือนเดิมนะคะลูก
โอ้ยร้อนจังเลย ทำไงดี อืม เปิดพัดลมดีกว่าเนาะ โอ้สายไฟยาวไม่พอนี่นา ทำยังไงดีนะ อ่ะทอสมาพอดีเลยค่ะ ทอสคะ ทอสช่วยหยิบเต้ารับมาให้ครูหน่อยได้ไหมคะ พอดีครูอ่ะจะเสียบพัดลมตรงนี้ค่ะ แต่ว่าสายไฟอ่ะมันยาวไม่พอค่ะทอส
เอ๊ะ หยิบอะไรนะครับคุณครู เต้ารับเหรอครับ มันคืออะไรอะครับ
อ๋อนี่ไง เจอพอดีเลยล่ะ อ๋อ นักเรียนมาแล้ว สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูณธิดาพรหมยอดนะคะ แล้วก็ทอสด้วยนะคะ
สวัสดีครับคุณครู สวัสดีครับเพื่อนๆ
ขอโทษทีนะคะ นักเรียนทุกคน เมื่อสักครู่เนี่ยครูมัวแต่วุ่นวายหาเต้ารับมาเสียบพัดลมอยู่นะคะ
อ๋อ อันเนี้ยเรียกว่าเต้ารับเหรอครับ ที่บ้านทอดก็มีครับ แต่ก็ไม่เคยรู้เลยครับ ว่ามันเรียกว่าอะไรอ่ะเฮ
อืม มันเรียกว่าเต้ารับค่ะ แล้วนักเรียนกับทอสอยากรู้ไหมคะว่าเต้ารับเนี่ยมีหน้าที่อะไร
อยากรู้ครับ อยากรู้ครับทอดเคยเห็นคุณแม่ใช้เต้ารับแบบเนี้ย เวลาที่รีดผ้าครับ อยากรู้เหมือนกันนะว่ามันทำหน้าที่อะไรครับ
อืม ในกิจกรรมครั้งก่อนๆของเรานะคะ เราได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย แล้วก็การต่อเซลล์ไฟฟ้าไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมของเราในวันนี้ก็ยังอยู่กันที่เรื่องของวงจรไฟฟ้าอยู่นะคะ แต่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้าน มันจะเป็นยังไง และมันจะเกี่ยวกับเต้ารับนี้หรือไม่นะคะ วันนี้เราจะมาหาคำตอบด้วยกันนะคะ เนื้อเรื่องที่เราจะไปอ่านด้วยกันวันนี้นะคะ มีชื่อว่าการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านค่ะโดยจุดประสงค์ของการอ่านเนื้อเรื่องวันนี้นะคะ ก็เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายลักษณะและก็บอกหน้าที่ของเต้ารับและเต้าเสียบได้ค่ะ ก่อนที่จะไปอ่านเนื้อเรื่องกันนะคะ ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยลองตอบคำถามในหัวข้อคิดก่อนอ่านกันดูก่อนนะคะ โดยคำถามในหัวข้อคิดก่อนอ่านมีด้วยกันสองข้อ ดังนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ เต้ารับ เต้าเสียบมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไร ข้อที่สองนะคะ เต้ารับเต้าเสียบมีประโยชน์อย่างไร นักเรียนอาจจะจดคำตอบไว้ในสมุดของตัวเองก่อนนะคะ ให้เวลานักเรียนตอบคำถามด้วยตัวเองสักครู่ค่ะ ตอบคำถามกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ครูจะยังไม่เฉลยตอนนี้นะคะ แต่จะชวนทั้งนักเรียนและก็ทอสเนี่ยไปหาคำตอบด้วยตัวเองจากเรื่องที่เราจะอ่านกันในวันนี้นะคะ แล้วเราก็ค่อยกลับมาตอบคำถามกันอีกครั้งหลังจากที่อ่านจบนะคะ ในระหว่างที่อ่านเนื้อเรื่องวันนี้นะคะ นักเรียนกับทอสเนี่ยจะเจอกับคำสำคัญด้วยกันสองคำนะคะ คำว่าอะไรบ้างนะ ทอสช่วยหน่อยสิคะ
ได้เลยครับ เต้ารับ socket และเต้าเสียบ ปลั๊กครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ คำสำคัญของเรามีด้วยกันสองคำนะคะ นักเรียนทราบความหมายของคำสำคัญทั้งสองคำไหมคะ อืม ถ้ายังตอบตอนนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวครูจะชวนทั้งนักเรียนและก็ทอสเนี่ยไปหาความหมายของคำสำคัญจากการอ่านเนื้อเรื่องนะคะ เอาละค่ะ พร้อมที่จะไปอ่านเนื้อเรื่องกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวให้เวลานักเรียนกับทอสอ่านเนื้อเรื่องวันนี้ด้วยตัวเองสักครู่ค่ะอ่านเนื้อเรื่องจบแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาตอบคำถามด้วยกันหน่อยดีกว่าค่ะ ว่านักเรียนกับทอสเนี่ยมีความเข้าใจในเนื้อเรื่องที่อ่านมากน้อยแค่ไหนนะคะ ข้อแรกนะคะ เพราะเหตุใดเครื่องใช้ไฟฟ้าจึงต้องมีส่วนที่เชื่อมต่อกับวงจรไฟฟ้าในบ้านคะ นักเรียนคิดว่ายังไงคะ อืม ทอสตอบว่ายังไงคะ
ทอดรู้จากเรื่องที่อ่านครับ ว่าการที่เครื่องใช้ไฟฟ้าต้องมีส่วนที่เชื่อมต่อกับวงจรไฟฟ้าในบ้าน ก็เพื่อให้กระแสไฟฟ้าผ่านไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ แต่ว่าทอดอะก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเลยครับ คุณครูช่วยอธิบายเพิ่มให้หน่อยได้ไหมครับ
อืม ได้สิคะทอส นักเรียนล่ะคะสงสัยเหมือนกับทอสไหม การที่เรานำเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ไปเชื่อมต่อกับวงจรไฟฟ้าในบ้านนะคะ มันก็เหมือนกับการต่อวงจรไฟฟ้าในกิจกรรมที่เราได้ทำไปนะคะ ยังจำกันได้ไหมเอ่ย ในกิจกรรมที่ผ่านมาของเรานะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราใช้ในกิจกรรมก็คือ หลอดไฟฟ้า มอเตอร์ไฟฟ้า หรือออดไฟฟ้านะคะ โดยเราใช้สายไฟฟ้าเชื่อมต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ากับถ่านไฟฉายค่ะ เมื่อเราต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมดให้ครบวงจร ก็จะทำให้มีกระแสไฟฟ้าเคลื่อนที่ในวงจรนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะสามารถทำงานได้ค่ะ การที่จะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆในบ้านทำงานได้ ก็จะต้องมีการเชื่อมต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าให้ครบวงจรเช่นเดียวกันนะคะ โดยการนำเครื่องใช้ไฟฟ้าไปเชื่อมต่อกับวงจรไฟฟ้าในบ้านนะคะ เพื่อให้มีกระแสไฟฟ้าผ่านเข้าสู่เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าจึงทำงานได้นั่นเองนะคะ แต่ครูต้องขอย้ำและก็เตือนนักเรียนกับทอสไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าห้ามนักเรียนและทอสเนี่ยนำอุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้ในกิจกรรมไปเชื่อมต่อกับวงจรไฟฟ้าในบ้านอย่างเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะจะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ
รับทราบครับผม
ดีมากค่ะ เอ๊ะ แล้วนักเรียนตอบได้ไหมคะว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ทำหน้าที่เชื่อมต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ากับวงจรไฟฟ้าในบ้านคืออะไรคะ อืม อ่านเนื้อเรื่องมาแล้วเนี่ยเชื่อว่านักเรียนตอบได้แน่ๆเลยนะคะ ทอดบ้างล่ะ ทอดคิดว่ายังไงคะ
เต้ารับกับเต้าเสียบครับ
อืม ถูกต้องค่ะ เอ๊ะ แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าเต้ารับกับเต้าเสียบเนี่ยต่างกันยังไง ทอดว่ายังไงคะ
เต้าเสียบมีลักษณะเป็นหัวเสียบครับ ส่วนเต้ารับมีลักษณะเป็นช่องให้เต้าเสียบเสียบได้พอดีครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เต้ารับและเต้าเสียบนะคะ มีลักษณะต่างกัน และนั่นก็ทำให้เต้ารับและเต้าเสียบมีหน้าที่ต่างกันด้วยนะคะ นักเรียนและก็ทอสเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับเต้ารับและเต้าเสียบกันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าพบเห็นได้ทั่วไป ทั้งที่บ้าน ที่โรงเรียนและก็สถานที่ต่างๆนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเต้ารับและเต้าเสียบด้วยกันอีกทีนะคะ กระแสไฟฟ้าที่เราใช้กันในบ้านของเราก็มาจากโรงไฟฟ้านะคะ ซึ่งผ่านเข้ามาตามสายไฟฟ้าจากเสาไฟฟ้า เข้าสู่สายไฟฟ้าภายในบ้านของเรานะคะ โดยเมื่อเราเสียบเต้าเสียบซึ่งติดอยู่กับเครื่องใช้ไฟฟ้า เต้าเสียบจะทำหน้าที่เป็นตัวรับกระแสไฟฟ้าจากบ้านเข้าสู่เครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ มาสังเกตเต้าเสียบกันอีกทีนะคะ เต้าเสียบมีลักษณะเป็นหัวเสียบที่มีขั้วโลหะติดอยู่ที่ปลายสายไฟฟ้า คล้ายเป็นขายื่นออกมา โดยเต้าเสียบก็มีหลายแบบนะคะ ทั้งเต้าเสียบสองขาและสามขา โดยขาเต้าเสียบก็มีทั้งแบบขาแบนและแบบขากลม นักเรียนหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมเต้าเสียบจึงมีทั้งแบบสองขาและสามขานะคะ แต่เดิมเต้าเสียบมีแค่สองขาค่ะ แต่ในปัจจุบันนิยมใช้แบบสามขา เพราะขาที่สามก็คือขากลางนั้นเป็นขาที่ต่อกับสายดินค่ะ ซึ่งจะมีประโยชน์เมื่ออุปกรณ์ไฟฟ้าเกิดกระแสไฟฟ้ารั่ว กระแสไฟฟ้าจะผ่านสายดินลงสู่ดิน เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งาน ส่วนเต้ารับนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นรูค่ะ ซึ่งอาจจะมีสองรูหรือสามรูก็ได้ โดยเต้ารับสองรูก็ใช้กับเต้าเสียบแบบสองขา และเต้ารับแบบสามรูก็สามารถใช้ได้ทั้งเต้าเสียบแบบสองขาหรือสามขานะคะ แล้วนักเรียนตอบได้ไหมคะว่าเต้ารับมีกี่แบบอะไรบ้าง อืม ทอดคิดว่ายังไงคะ
เต้ารับมีสองแบบครับ คือแบบที่ติดผนังอาคาร แล้วก็แบบที่เคลื่อนย้ายได้ครับ
อืม ถูกต้องค่ะ โดยปกติแล้วเต้ารับจะติดตั้งอยู่ตามผนังหรือเสาของบ้านหรืออาคารต่างๆนะคะ นอกจากนี้เต้ารับก็ยังมีแบบเคลื่อนย้ายได้ ซึ่งอาจมีสวิตช์ติดอยู่นะคะ สำหรับเต้ารับแบบเคลื่อนย้ายได้ที่มีสวิตช์นักเรียนอาจเคยเห็นทั้งแบบที่มีสวิตช์อันเดียว และก็แบบที่มีสวิตช์หลายอันนะคะ ว่าแต่นักเรียนทุกคนเนี่ยทราบไหมคะว่าการมีสวิตช์อยู่ที่เต้ารับเนี่ยมีประโยชน์อย่างไร นักเรียนทราบไหมคะ อืม ทอดล่ะคะ
ทอสก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ทอสสังเกตว่าเวลาที่ทอสเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วเปิดสวิตช์ที่เต้ารับ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียบที่ช่องนั้นจะทำงานได้ครับ แต่เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียบในช่องที่ไม่ได้เปิดสวิตช์มันจะไม่ทำงานครับ
อืมทอสนี่ช่างสังเกตดีมากเลยนะคะ นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่าเราได้มีการใช้สวิตช์นะคะ ต่อเข้าไปในวงจรไฟฟ้าในการทำกิจกรรมครั้งที่แล้วนะคะ ว่าแต่ยังจำได้ไหมคะว่าสวิตช์เนี่ยทำหน้าที่อะไร นักเรียนจำได้ไหมคะ อืม ทอสว่ายังไงคะ
อ๋อ จำได้แล้วครับ สวิตช์ทำหน้าที่ควบคุมวงจรไฟฟ้าให้เป็นวงจรปิดหรือวงจรเปิดครับ
ถูกต้องค่ะ สวิตช์เนี่ยทำหน้าที่เปิดปิดเพื่อควบคุมวงจรไฟฟ้าให้เป็นวงจรเปิดหรือวงจรปิดนะคะ สวิตช์ที่อยู่ที่เต้ารับเนี่ยก็จะทำหน้าที่เหมือนกับสวิตช์ที่เราใช้ในกิจกรรมเลยนะคะ นักเรียน เพียงแต่ว่าอาจจะมีหน้าตาที่แตกต่างกันนะคะ มาสังเกตเต้ารับแบบที่มีสวิตช์อันเดียวกันหน่อยนะคะ สวิตช์นี้จะทำหน้าที่ควบคุมวงจรไฟฟ้าทั้งหมดค่ะ เมื่อเราเสียบเต้าเสียบของเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วกดหรือเปิดสวิตช์ก็จะเป็นการทำให้วงจรไฟฟ้าเป็นวงจรปิด ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียบในทุกช่องของเต้ารับ สามารถทำงานได้ แต่เมื่อเราไม่ได้กดหรือไม่ได้เปิดสวิตช์ ก็เป็นการทำให้วงจรไฟฟ้าเป็นวงจรเปิด ทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดที่เสียบไว้ไม่สามารถทำงานได้ค่ะ มาดูที่เต้ารับแบบที่มีสวิตช์หลายๆอันกันบ้างนะคะ สวิตช์แต่ละอันจะเป็นตัวควบคุมวงจรไฟฟ้าในแต่ละช่องของเต้ารับนะคะ ดังนั้นช่องใดที่ไม่มีการกดหรือไม่มีการเปิดสวิตช์ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียบในช่องนั้นก็จะไม่สามารถทำงานได้นั่นเองค่ะ ตอนนี้เราอ่านเนื้อเรื่องและก็ตอบคำถามกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะให้เวลานักเรียนกับทอสนะคะ ลองคิดกันสักครู่หนึ่งนะคะว่าสรุปแล้วการอ่านเนื้อเรื่องของเราวันนี้เนี่ยนักเรียนได้เรียนรู้อะไรบ้าง ให้เวลานักเรียนสรุปด้วยตัวเองสักครู่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สรุปกันได้ไหมเอ่ย สรุปแล้วเนี่ยนักเรียนได้เรียนรู้อะไรบ้างจากเรื่องที่อ่านวันนี้คะ อืม ทอสล่ะคะช่วยสรุปให้ครูฟังหน่อยได้ไหมคะ
จากการอ่านเนื้อเรื่องนี้ทอสรุปได้ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านจะทำงานได้เมื่อเราเสียบเต้าเสียบของเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ากับเต้ารับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่เชื่อมต่อเครื่องใช้ไฟฟ้ากับวงจรไฟฟ้าในบ้านครับ
อืมเยี่ยมมากเลยล่ะค่ะ แล้วนักเรียนล่ะคะ สรุปได้เหมือนกับทอสไหมเอ่ย ถ้าสรุปได้ก็เยี่ยมมากๆเช่นเดียวกันค่ะ มาถึงตอนนี้นักเรียนกับทอสนะคะ ทราบความหมายของคำว่าเต้ารับและเต้าเสียบ ซึ่งเป็นคำสำคัญของเราหรือยังคะ ตอบได้หรือยังคะว่ามันหมายถึงอะไร อืม ทอสล่ะคะ ตอบได้หรือยังคะ
ตอบได้ครับ เต้าเสียบมีลักษณะเป็นหัวเสียบ มีขาโลหะอยู่ที่ปลาย ซึ่งต่อมาจากสายไฟฟ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละอย่าง เต้าเสียบทำหน้าที่เป็นตัวรับกระแสไฟฟ้า ส่วนเต้ารับมีลักษณะเป็นช่องสำหรับเป็นตัวเชื่อมต่อวงจรไฟฟ้าในบ้าน เพื่อให้มีกระแสไฟฟ้าผ่านเต้าเสียบเข้าสู่เครื่องใช้ไฟฟ้าครับ
ถูกต้องค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ เอาละค่ะ มาตอบคำถามในหัวข้อรู้หรือยังกันดีกว่านะคะ ซึ่งคำถามในหัวข้อรู้หรือยังเนี่ยเป็นคำถามเดียวกับคำถามในหัวข้อคิดก่อนอ่าน ที่นักเรียนได้ตอบไปแล้วก่อนที่เราจะอ่านเนื้อเรื่องนะคะ ให้เวลานักเรียนกับทอสทำสักครู่ค่ะ ตอบคำถามกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เชื่อว่านักเรียนกับทอสต้องตอบได้แน่นอนเลยนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนนำคำตอบของตัวเองนะคะ มาเปรียบเทียบกับคำตอบของครูที่หน้าจอนะคะ แล้วก็อย่าลืมเปรียบเทียบกับคำตอบของตัวเองที่ได้ตอบไปแล้วในหัวข้อคิดก่อนอ่านด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นักเรียนคะ เรายังมีคำถามที่ยังค้างอยู่นะคะ ซึ่งเป็นคำถามที่อยู่ท้ายเนื้อเรื่องที่เราได้อ่านไปนะคะ ถอดคะช่วยหน่อยสิคะว่ามีคำถามอะไรบ้าง
ได้เลยครับ การต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าในวงจรไฟฟ้าภายในบ้าน เป็นการต่อแบบใด และเมื่อถอดเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องใดเครื่องหนึ่งออก หรือปิดสวิตช์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องใดเครื่องหนึ่งให้หยุดทำงาน จะมีผลต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ยังใช้งานอยู่หรือไม่ครับ
โอ้โห มีแต่คำถามที่ใกล้ๆตัวเราทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย งั้นเดี๋ยวเรามาหาคำตอบของคำถามเหล่านี้ด้วยกันในกิจกรรมครั้งหน้าดีไหมคะ สำหรับกิจกรรมในครั้งหน้าก็มีสิ่งที่ต้องใช้ดังนี้ค่ะ อย่าลืมเตรียมสิ่งเหล่านี้มาทำกิจกรรมด้วยกันในครั้งหน้าด้วยนะคะ วันนี้ครูกับทอสนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อ่ะ จบแล้วใช่ไหมคะ อ่าทีนี้ก็ทำ รู้หรือยังนะคะ ส่งใต้คลิปหรือเก็บไว้ในสมุดนะคะ อ่าวันนี้ไว้แค่นี้ค่ะ